Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn.
สวัสดีค่ะ Knya Channel นะคะ ลุคนี้อีกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้เอยถ่ายคลิปทั้งหมด สาม คลิปนะคะ ในวันเดียวกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เอยก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Q and A นะคะ วัยเริ่มทำงานค่ะว่า เอ่อ วัยเริ่มทำงานเนี่ยต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างในการทำงาน สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยวิธีใด ไปจนถึงนะคะในเรื่องของการเอ่อเตรียมตัวในการสัมภาษณ์งาน แล้วก็เอยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่เอยเนี่ยทำงานที่แรกนะคะ ได้ประมาณ หนึ่ง ปี แล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนงานนะคะทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจเปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนงานเนี่ยมันดีขึ้นไหมเป็นแบบไหนสังคมรอบข้างนะคะ เพื่อนรอบข้างของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนเลยนะคะว่าเอยก็ค่อนข้างจบใหม่นะคะ เพราะว่าเอยจบมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ เอยจบปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ประมาณเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ได้งานเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเลย เอยเนี่ยจบมาในสายที่เอยทำงานปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเอยทำงานตรงสายเลย แล้วเอยมีวิธีการจัดการตัวเองยังไงคือเรียนจบปุ๊บได้งานเลย แล้วได้งานได้อย่างไรแบบไหนอะไรอย่างไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอยจะมาแชร์ให้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยแต่ละคนถามอะไรเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็คำตอบที่เอยจะให้เนี่ยจะใช้ได้มากใช้ได้น้อยขนาดไหนก็ สามารถนำไปใช้ได้นะคะ มาที่คำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกนะคะ เทคนิคการหางาน เทคนิคที่เอยใช้นะคะ เอยใช้เทคนิคความรวดเร็วเอยใช้ความเร็วเข้าสู้ค่ะ ไม่ว่าจะว่างตอนไหนเนี่ยสมัครสมัครสมัครไปเลยนะคะ ก็คือเน้นเอาความแบบขยันสมัครอะค่ะเข้าสู้ขยันหาแล้วก็ไขว่คว้านะคะ เพื่อที่จะได้มาในงานของตัวเองเข้าสู้นะคะสำหรับเด็กจบใหม่นะคะ หลังจากที่เอ่อเอยได้มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วเนี่ยเอยก็ได้ปรับเปลี่ยนการเขียนเรซูเม่ของเอยนะคะ เป็นเรซูเม่ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีพี่ที่ทำงานเก่าคอยช่วยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยการหางานมันก็ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการหางานของเอยนะคะคร่าวๆหลังจากที่เอยมีประสบการณ์แล้วเนี่ยเอยทำการสมัคร LinkedIn นะคะ ในการใส่โปรไฟล์ของเราเข้าไปนะคะ ในการ present ตัวเองลงไปแอปที่สองนะคะที่เอยเลือกใช้ก็คือจะเป็น JobDB ค่ะ แอปนี้นะคะก็จะรวมแหล่งงานที่ดี แล้วก็เป็นแหล่งงานที่ต่อยอดให้กับเราในอนาคตได้ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะอัปโหลดโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้เป็นที่น่าสนใจสำหรับบริษัทต่างๆได้เลยค่ะ เทคนิคการสัมภาษณ์งานนะคะสัมอย่างไรให้ได้งานสำหรับเอยนะคะ สิ่งที่เอยเตรียมตัวไปในวันสัมภาษณ์งานนะคะ อย่างแรกเลยที่เราควรมีก็คือความมั่นใจความฉาฉาน แต่ก็ไม่ได้มั่นใจมากเกินไปนะคะ จนทำให้ตัวเองเนี่ยดูเก่งเกินไปดูเฉี่ยวเกินไป แล้วก็ดูไม่ฟังใครนะคะ ดูมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ก็ทำให้มันค่อนข้างพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ อย่าลืมที่จะอ่านผู้สัมภาษณ์เราอะค่ะ คือเราจะมีเวลา first impression ที่เขา first impression กับเรา แล้วเราก็ first impression กับเขาใช่ไหมคะ เราก็สามารถดูได้ค่ะว่าผู้ที่สัมภาษณ์งานของเราเนี่ยเขาลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเราจะทำตัวอย่างไรให้เข้ากับสิ่งที่เขาน่าจะชอบได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือศึกษาข้อมูลของบริษัทที่เขาจะสัมภาษณ์เราค่ะ การที่เรารู้เขารู้เราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็บริษัทที่เราจะเข้าไปทำงานเขาก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเออเราจะเข้าไปทำงานบริษัทเขาเนี่ยเรารู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทของเขาบ้าง ตรงนี้นะคะก็สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการสัมภาษณ์งาน อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เอยแนะนำก็คือเตรียม skill ในการสัมภาษณ์งานไปเยอะๆค่ะ อย่างเช่น skill ที่เราจะต้องใช้ในงานนั้นๆ position นั้นๆ ที่เรามีตำแหน่งงานของเรานะคะ ต้องการอะไรบ้าง อย่าลืมศึกษาไปให้ดีๆ แล้วก็มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะทุกคน ยังไงเรื่องการสัมภาษณ์งานเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนค่ะคำถามต่อไปนะคะ ต้องปรับตัวเยอะไหมคะ หลังจาก การใช้ชีวิตสาวมหาลัยมาเป็น สาววัยทำงานสำหรับเอยนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยปรับตัวค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าช่วงมหาลัยเนี่ยบางทีอะเราตื่นสายเราไม่ไปเรียนก็ยังได้ แต่ณวันทำงานอะเราไม่สามารถตื่นสายได้ เราไม่สามารถผัดวันประกันพรุ่งไม่ไปทำงานได้ มันก็เลยทำให้ ปรับตัวยากนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเวลา แล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ตลอดทุกเวลาค่ะ เวลาเรียนเนี่ยเราเรียนรู้เฉพาะในคาบเรียน ซึ่งเราไม่เรียนก็ย่อมได้ แต่เวลาที่เราทำงานแล้วเนี่ยค่ะ เราต้องปรับหลาย ๆ อย่าง เรารู้ในห้องเรียนอะเราอาจจะรู้ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์จากสิ่งที่เราต้องไปเรียนรู้จริง ๆ ในชีวิตทำงานนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เอยรู้สึกว่าเออเราได้เรียนรู้ตลอดทุกเวลาจริง ๆ ต่อไปนะคะ ประสบการณ์สุดพีคแล้วก็วิธีรับมือของมัน ประสบการณ์สุดพีคของเอยนะคะ ที่เอยได้รับเนี่ยก็คือที่แรกที่เอยทำงานค่ะ
คือเป็นเรื่องของภาษาที่เอยใช้ค่ะ คือเอยเข้าไปห้องประชุมห้องหนึ่งไปประชุมแทนหัวหน้า และทีเนี้ยเราเข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะเป็นคนไทยหรือคน หรือคนที่ไหนแต่แน่ๆค่ะ มันจะมีฝรั่งอยู่คนนึงเขาเขาเป็น British boy นะคะ ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเขาไม่ใช่คนไทย เราก็เอ๊ะโอเคเขาไม่ใช่คนไทย และก็เลยเดินเข้าไปถามด้วยความมั่นใจเลยค่ะว่า is class English language ซึ่งเขาก็ตอบกลับมานะคะว่า yes แล้วเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้เอยไม่เข้าใจ เอยก็งงแล้วเอยก็ทำท่าอึ้งแล้วก็เงียบเขาก็ เขาก็น่าจะรู้ว่าเอยพูดไม่ได้ค่ะ แล้วเอยก็เลยหันไปถามอีกคนที่หน้าน่าจะเหมือนคนไทยที่สุดแล้ว ถามเขาว่า you are Thai ไม่รู้ด้วยว่าเราต้องใช้คำพูดว่าอะไรเราก็ you are Thai เขาตอบว่า no I'm Chinese โอ้โออีแป้นจะแตกนะคะ วันนั้นไม่มีคนไทยเลยค่ะในห้องนั้นเป็นคนจีนแล้วก็คนอังกฤษนะคะ นั่งอยู่ในห้อง สิ่งที่เอยทำได้ตอนนั้นก็คืออึ้งแดกค่ะรอพี่รอพี่เลี้ยงที่จะอยู่กับเอยเนี่ยมานะคะ
วิธีรับมือของเอยนะคะ ก็คือหาที่เรียนภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ฟังพอดแคสต์นะคะ แล้วก็อยู่กับพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงของเอยนะคะ ให้มากๆ แล้วก็ให้เขาช่วยสอน ซึ่งทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ พี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยคอยสอนภาษาอังกฤษเอยแล้วก็เข้าใจว่าเอยเนี่ยไม่ได้เก่งในเรื่องของภาษามากค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ในเรื่องของทำงานในบริษัทฝรั่งเราไม่เก่งเลยทำอย่างไร ให้ขึ้นให้ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะ เมื่อกี้ที่เอยบอกเลยค่ะคำถามต่อไปนะคะลาออกครั้งแรก การลาออกครั้งแรกของเอยเนี่ยเอยจะบอกว่าเอยทำงานที่เก่านะคะ มาได้เป็นเวลา หนึ่ง ปีกับอีก หนึ่ง เดือนค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็จะกลัวการลาออกครั้งแรกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีเหตุผลมากพอนะคะ ในการลาออกเนี่ยก็คือเอยมองว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่ได้เรียนรู้มากกว่าเดิมเนี่ยเราก็คุ้มที่จะเปลี่ยนงาน การลาออกครั้งแรกของเอยไม่คิดเยอะเลยค่ะ ไม่ได้รับการกดดันมากมายจากที่เก่านะคะ แต่ว่าเอยเอยรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนงานแล้ว ถ้าวันนั้นมันมาถึงจริงๆอะค่ะ เราไม่ต้องพกอะไรไปเลยค่ะ เราพกแค่คำพูดว่า เออ วันนี้มาถึงแล้ว เราควรที่จะเปลี่ยนงานได้แล้ว แค่นี้ค่ะ เราก็จะสามารถกล้าพอนะคะ ที่จะลาออกครั้งแรกได้เลยค่ะค่ะคำถามต่อไปนะคะ ปรับตัวอย่างไรกับการเข้าไปทำงานในที่ใหม่ๆ ที่ไม่มีคนรู้จักนะคะ สิ่งแรกที่เอยปรับตัวเข้ากับที่ใหม่นะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือ อย่าลืมศึกษาเพื่อนร่วมงานนะคะ ขั้นแรกที่เอยเข้าไปเนี่ย เอยก็จะทำตัวอ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเอยเลยซะทีเดียวในวันแรกนะคะ เพื่อที่จะศึกษาเพื่อนร่วมงานด้วยว่าเขาเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็การปรับตัวของเอยเนี่ยก็คือเข้าไปแล้วก็ดูว่าหัวหน้าของเราเขาต้องการมี direction แบบไหน เขามี passion ในการเขาอยากให้เรามี passion แบบไหนในการทำงานนะคะ เราก็ศึกษาเขาแล้วก็มาพัฒนาตัวเองคำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่เอ่อค่อนข้างตอบยากไหมไม่ยากแต่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือคำถามที่ว่าคนตัวเล็กในองค์กรใหญ่กับคนตัวใหญ่ในองค์กรเล็ก เราเลือกแบบไหนดีนะคะสำหรับเอยนะคะ มันอยู่ที่ passion ของเราล้วนๆเลยนะคะ
สำหรับเอยเนี่ย เอยเลือกเป็นคนตัวเล็กในองค์กรใหญ่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเอยเชื่อว่าการที่เราเอาตัวเองนะคะไปอยู่ณที่ไหนก็ตามอะค่ะ ที่มันเจริญแล้วดีแล้ว เราจะมี passion ในการทำให้ตัวเองเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดให้ได้ การที่เป็นคนตัวเล็กในองค์กรใหญ่ณวันนี้ องค์กรองค์กรนี้อาจจะผลักดันให้เราค่ะ เป็นคนตัวใหญ่ในองค์กรใหญ่ในวันหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเอยไม่ได้บอกนะคะว่าการเป็นคนตัวใหญ่ในองค์กรเล็กเนี่ยไม่ทำให้คุณเนี่ยผลักดันตัวเองเลย ซึ่งวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนตัว ซึ่งวันนี้เราอาจจะเป็นคนตัวใหญ่ในองค์กรเล็ก แต่ในวันข้างหน้าเราอาจจะเอาตัวเองเนี่ยผลักดันองค์กรของเราให้เป็นองค์กรขนาดใหญ่มากขึ้นก็ได้
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอยคิดว่ามันอยู่ที่ passion ของเราล้วนๆเลยค่ะ ถ้าเรามี passion เรามี direction ของเรา เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราทำอะไรอย่างไงมันก็สำเร็จแล้วก็คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่เราจะได้ค่ะคำถามต่อไปนะคะ รวมๆเลยแล้วกันนะคะ ในเรื่องของ toxic ในที่ทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานเป็นอย่างไรบ้าง รับมือ toxic people อย่างไรนะคะฮิวตัวเองตอนเหนื่อยมากๆอย่างไรนะคะ รับมือกับความประสาทแดกของเพื่อนร่วมงานอย่างไรนะคะตรงนี้นะคะ เอยต้องบอกก่อนเลยว่าเอยค่อนข้างโชคดีนะคะ ที่เพื่อนร่วมงานเอยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นที่เก่าหรือว่าที่ใหม่นะคะ ค่อนข้างน่ารัก แต่ก็ใช่ว่าเอยจะไม่เจอเพื่อนร่วมงานที่ toxic people นะคะ ในที่ทำงานไม่ใช่ว่าไม่เจอเลยนะคะ วิธีรับมือของเอยนะคะ เอยโชคดีด้วยที่เอยเป็นคนไม่คิดมากกับคำพูดคน ไม่ว่าใครจะพูดไม่ดีกับเอยนะคะ หรือว่าใครจะพูดดี หรือว่าใครจะพูดแบบเออ
ใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเรานะคะ เราจะคิดเสมอว่ามันเป็นนิสัยของเขา เขาแก้ไม่ได้อยู่แล้ว เราแก้ที่ตัวเราเองดีกว่า ทุกๆอย่างเอยจะไม่เก็บอะไรที่ปวดสมอง ปวดกระบาลมาคิดข้ามวันนะคะ เอยจะไม่เก็บคำด่า หรือว่าคำพูดไม่ดีมาใส่ใจ ถ้าเขาด่าเพราะเขาหวังดี เอยก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะคะ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น เก็บคำด่าของเขานะคะ มาเรียนรู้แล้วก็ทำให้ดีขึ้นสำหรับเอยอะเอยว่าวิธีนี้มัน work ค่ะ
วิธีการ heal ของเอยก็คือ เอยแทบจะไม่ค่อยใช้วิธีการ heal อะไรเลยนะคะสำหรับเอยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็หาของกินค่ะทุกคน ดูจากน้ำหนักตัวแล้วก็หน้าในตอนนี้นะคะ หาของกินเท่านั้นค่ะที่จะเยียวยาเราทุกอย่าง ต่อไปนะคะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆถามมาว่าอยากได้ passion ในการทำงาน อยากมี passion ในการทำงานทำอย่างไร สำหรับเอย passion มันมีได้ก็เพราะว่าเอยต้องขวนขวายทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมมีพร้อมทุกอย่างนะคะ อยากให้คุณแม่สบาย อยากให้ที่บ้านสบาย เพราะฉะนั้น passion ของเอยมีอย่างเดียวเลยค่ะ เงิน เงินเท่านั้นค่ะที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเอยได้ และการที่เอยจะมีเงินนะคะ เอยก็จะต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านค่ะพอเอยพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะไปถึงจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายของเอยได้นะคะ สรุปนะคะ เอยทำงานจากที่เก่าหนึ่งปีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาทำงานที่ใหม่ตอนนี้ทำได้ประมาณครึ่งปีแล้วค่ะ ก็รู้สึก happy กับการทำงานทุกๆที่เลยนะคะ เวลาเหนื่อยก็ หาอะไรฮิวใจตัวเองด้วยวิธีการหาอะไรทำอย่างอื่นนะคะ อย่างเอยก็จะมีการทำ YouTube อัด YouTube เนี่ยแหละค่ะ เอยรู้สึกว่ามันทำให้เอยเนี่ยได้ทำอะไรในสิ่งที่เอยต้องการจะทำต้องการจะเป็นนะคะ ก็ฝากไว้กับทุกคนนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ ฝากให้ทุกคนหาตัวตนของตัวเองให้ได้ หา passion ของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็เริ่มวัยทำงานของตัวเองนะคะ ให้สดใส แล้วก็สู้ไปกับทุกเรื่องค่ะ ในเรื่องของการทำงานเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จบกันเท่านี้นะคะสำหรับคลิป Q and A ไว้เริ่มทำงานของเอยนะคะ ถ้าเกิดมีใครมีคำถามอะไรอยากถามนะคะ สามารถที่จะถามเอยเข้ามาด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอยจะไปตอบทุกคนเลยนะคะ
Fest, fullfest hela dagen.